อะไรครับ
เอ่อชื่อมัลลิกาค่ะอาจารย์
เอ๊ะคุณคุณนะคุณมาริกาเนี่ย
มัลลิกาถวิลนอกค่ะ
โทรจากที่ไหนครับ
นนท์ค่ะ
นนท์นะวันเกิดครับ
วันที่สิบห้าพฤษภาสองห้าสองสามค่ะ
สองสามวันอะไร
วันพฤหัสค่ะอาจารย์
วันพฤหัสอยากทราบอะไรครับวันนี้
เอ่อเอ่ออยากเน้นไปเรื่องเอ่อการงานแล้วก็ความรักค่ะ
อ่าการงานอยากรู้ว่ายังไง
อ่าคือตอนเนี้ยช่วงนี้แบบด้วยเศรษฐกิจอะค่ะก็เลยแบบเอ่อเหมือนลูกค้าแบบว่า
อือฮึ ถอยใช่ไหม
น้อยลงแล้วก็ติดขัดนิดนึง
อืม
ไม่รู้ว่าช่วงนี้ดวงหนูจะเป็นยังไงอะค่ะในเรื่องการทำงาน
ได้จ้ะเดี๋ยวเช็คเรื่องทำงานให้ก่อนและอาจารย์เช็คเรื่องความรักนะ
ค่ะอาจารย์
เรื่องงานเรื่องงานก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะประมาณสองเดือนน่ะ
จากนี้ไปเหรอคะอาจารย์
ใช่เดือนนี้กับเดือนหน้าสองเดือน
หมายความว่ามันจะทรงๆแบบเนี้ยเหรอคะ
นะแล้วก็ ถูกต้องตรงๆแบบนี้แหละเดือนหน้าก็อาจจะยังเดือนหน้าก็ยังหนักอยู่นะแต่ว่าพอพ้นเดือนหน้าไปแล้วดีนี่ดูไพ่ตรงเนี้ยพอพ้นเดือนหน้าไปแล้วได้ได้ราชินีถือเหรียญเพราะฉะนั้นภายในสองเดือนนี้ต้องพยายามรัดเข็มขัดหน่อย
ต้อง
โอ้โหกรอบแกรบมากเลยค่ะอาจารย์
เออรัดเข็มขัดหน่อยสองเดือนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเดือนนี้เห็นไหมมันมันขึ้นเลขสองมาก็คือสองไม้เท้าก็คือสองเดือนนะครับเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องรัดเข็มขัดที่สุดหน่อยแล้วเดี๋ยวพอพออีกพ้นสองเดือนไปแล้วเรียกว่ายอดมาทะลักเลยต้องเหมือนกับว่าเขาอั้น
โอ้โหสาธุค่ะอาจารย์
เหมือนกับว่าเขาอั้นที่เขาไม่ได้ซื้อแล้วเดี๋ยวพอมาปุ๊บมาถล่มทลายเลยเพราะว่าปีวอกปีนี้ต้องเรียกว่าดีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ว่างๆหรือว่าแบบว่าลูกค้าน้อยวันไหนปิดร้านก็ไปไหว้พระเก้าวัดซะหน่อยนะ
ได้เลยค่ะอาจารย์ตอนนี้กำลังนัดกับเพื่อนๆอยู่ค่ะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็แวะไปไหว้เอ่อเจ้าแม่กวนอิมพันมือตรงวัดเล่งเน่ยยี่สองก็ได้ใกล้ๆบ้าน
ค่ะที่แถวแถวอ่าบางบัวทองค่ะ
บางบัวทองใช่ใช่
บางบัวทองได้
นะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญลงศพหน่อยหนึ่งกับปล่อยปลาสักแปดตัว
อันนี้อันนี้ไปมาแล้วค่ะของของปีใหม่นี้ไปมาแล้วค่ะ
ดีมากแล้วก็ปล่อยปลาสักแปดตัวนะ
อืม
ปลาอะไรก็ได้หรือว่ามีมีเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ปลาอะไรก็ได้ ปลาอะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้เพราะว่าตัวเรา
ซื้อในตลาดอะค่ะที่เขากำลังจะฆ่า
ตัวเราทำบุญบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่เน้นก็คือทำเพื่อเสริมว่าเวลาดวงเราเปิดจะได้เปิดสุดเงินจะได้เข้าก้อนใหญ่ๆนะทีนี้ความรักอยากรู้ว่าไง
ได้ค่ะ คือเอ่อพบเจอคนที่ถูกใจค่ะกำลังดูใจกันอยู่แล้วไม่รู้อยากทราบว่าแบบเอ่อเราใช่เป็นเนื้อคู่หรือว่าแบบดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
อ่าฮะ อืม อ่าอาจารย์ว่าไง
อืมคนนี้ต้องคอยก่อนนะคะ ลองดูดูไป
ค่ะ
ดูดูไป
มันจะมีเกณฑ์ว่าจะขัดแย้งกัน แล้วก็คือในช่วงของปีนี้บอกได้เลยว่าในเรื่องของความรักอะตัวเราต้องใจเย็นนิดนึง นะคะ
ค่ะอาจารย์
บางทีเราจะมีความรู้สึกมันเหมือนอารมณ์พุ่งพล่าน หรือว่านิดนึงเราก็วีดแล้วนึกออกไหม
อืม
ค่ะ
ต้องดึงอารมณ์นิดนึงนะคะ
ของตัวหนูหรือว่าของเอ่อผู้ชายคะอาจารย์
ทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะนะคะ คนที่อยู่
ของเราอะมักจะเป็นข้างใน
อ่า
ไม่เขามักจะไม่ค่อยแสดงออก แต่ว่าของเขาอาจจะแสดงออกชัดเจนหน่อยของเราอาจจะไปแสดงออกกับเพื่อนกับฝูงไปไปปรึกษาไปอะไรต่ออะไร
นะคะ ใช่ อืม อืม เราจะไม่ค่อยกล้า
ใช
แต่ตัวเขาจะแสดงชัดเจน
่ เออเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าดูระยะยาวๆหน่อยอาจารย์เห็นบ้างไหม
อ่า ดู
อ่
เนี่ย
ยาวๆ
ครับก็ในส่วนของผมเนี่ยก็อยากให้คุณมาริการะมัดระวังในเรื่องของสัญญา
า ค่ะ
อือฮึ
สัญญาในลักษณะของการทำธุรกิจการงานนะครับ
อือฮึ
ก็ให้ดูละเอียดรอบคอบนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจคนเนี่ยก็ก็ก็อยากให้ละเอียดรอบคอบด้วย
ค่ะ
เพราะว่าคุณมาริกา
ได้ค่ะ
ใช่ใจดี
จะเป็นประเภทเหมือนกับ ถ้าถูกใจยังไงกับฉันกับฉันก็ได้
ใช่
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาขึ้นมาได้
ใช่อาจจะทำให้เงินรั่วได้ง่ายๆเนาะอาจารย์
ใช่ใช่ การไว้วางใจตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ช่วงนี้ทนทนนิดนึงคิดว่าผ่านสักระยะอย่างที่อาจารย์แจ็คกี้บอกก็น่าจะค่อยๆไปได้นะครับ
นะ
ได้ค่ะ
นะครับ
แล้วโชคลาภมีบ้างไหมคะอาจารย์ค่ะ
อย่างที่บอกแหละมาพร้อมกันกับกับ
มาเหมือนกัน
อ๋ออยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เงินนอกนั้นนะ ถูกต้องมาแล้วมาเยอะก็ทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญแค่นั้นเอง
ชุดนี้นะแล้วเดี๋ยวเวลามันเปิดจะได้เปิดรับเยอะ
แล้วอ่าในในในส่วนของเรื่องความรักอะค่ะ
ๆจ้ะ
เอ่อของหนูเนี่ยจะได้เป็นเอ่อถ้าถ้าเป็นเนื้อคู่ที่เป็นแบบว่าเคยแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายหรือชาวต่างชาติอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอ่อจะเหมาะสมไหมคะอาจารย์
ตรงเป๊ะเลย นี่ไงสองใบแรกเนี่ยใบแรกเป็นพ่อไม้ใบที่สองชาวต่างชาติแต่ถามว่ามันเหมาะสมไหมคือเนี่ยมันคิดมากมันตกด้วยสิบดาบใบสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าใจเราชอบนะแต่ว่ากลัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับใจเราถ้าเกิดให้อาจารย์แนะนำก็คือดูนานๆดูนานๆ
อืมอย่าเพิ่งไว้วางใจ
ก็เหมือนกันไง
ใช่
ครับ
ดู
อย่างที่
ก็
ได้
นาน
บอก
คืออย่างที่บอก
ค่ะ
ๆใช่แต่ถ้าถามว่ามันลงล็อกไหมมันลงล็อกนะ
มันลงได้เพียงแต่ว่า
มันลงล็อกได้แต่ว่าอาจจะต้องดู
อยากลงมากเลยค่ะ
พอมันจะกลัวอยู่ในใจ่เราจริง
แต่ว่าใช แต่คือดูใจเขานานนิดนึงดูใจเขานานนิด
ๆ แล้วมันจะกลัวอยู่ในใจ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นึง
อ่านะ
อาจารย์ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะโชคดี
สวัสดีปีใหม่
ครับขอ
ค่ะ
โชคดี
ด้วยนะค
ให้โชคดีนะ
ครับ
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
นะแหมลูกค้าก็ถูกอกถูกใจกันไป
ครับ
ขำเนาะ
มีแต่ละตอบบอกว่ายัง
ใช่ ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องความรัก
เหรอใช่
ทั้งที่วันนี้มันผิดปกตินะวันนี้ปกติเราจะเจออีกเรื่องหนึ่งแต่ใช่แต่วันนี้เราจะเจอเรื่องความรักซะส่วนใหญ่เลยอ๋อฝากนิดนึงฝากนิดนึงเดี๋ยวสำหรับวันศุกร์นี้
หวย ค่ะ
ใครอยากเจออาจารย์ก็ไปพบเจอกันได้ที่
ทีวี
จันทบุรีกับงานทีวีสามสัญจรนะจ๊ะ
ทีวีสามสัญจรนะคะ
สถานที่ที่ไหนเขาก็โฆษณาอยู่แล้ว
ค่ะ มีสายรอ
นะ ใช่มีสายรอก็
ค่ะ สวัสดีค่
ติดต่อ
สวัสดี
ะ
จ้ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อดาหวันค่ะ
คุณดาหวันโทรจากที่ไหน
โทรจากที่ไหนเอ่ย
ที่ระยองอะค่ะ
ระยอง
ระยอง
อย่าลืมนะวันศุกร์ว่างก็เลยไปจันทร์นะไปเจออาจารย์
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่สิบแปดตุลาคม
พศค่ะ
ปีกุลนะคะปีกุลพศสิบสี่
ปีกุล
ครับ เกิดวันอะไรครับ
สี่
เกิดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์
อยากรู้เรื่อง
เรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ
จ้ะการเงินกับโชคลาภการเงินยังรออยู่นะ
อ๋อค่ะ
ยังขัดขัดขืดขืดอยู่แล้วก็คนที่เขายืมเงินไปยังไม่คืนนะ
อ๋อเหรอคะ
จ้ะเขายังผัดผ่อนอยู่ น่าจะเลื่อนไปประมาณเมษาพฤษภานู่นเลย แต่ว่าได้ได้โชคลาภเป็นยังไงอาจารย์
อืม โชคลาภมีก็ไม่เยอะนะจ๊ะ ระยะนี้
อืม
ให้ไหว้เจ้าที่เยอะๆนะคะ แล้วเขาจะให้เอง
อืม
อ๋อค่ะ
นะคะ
ใช่
แต่จะมีโชคลาภอยู่เนาะ
ขอเจ้าที่ มีค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิด
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือเล่นไม่ต้องเยอะมาก
ถูก ใช่แต่ดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะอาจารย์
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือตามเกณฑ์ชะตาเนี่ยคือการทำงานใหญ่
อือฮึ
หมายถึงการติดต่อกิจการงานใหญ่ หรืออาจหมายถึงการร่วมลงทุน หรือลงทุนด้วยตัวเองในกิจการงานใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้เงินเยอะๆ ตรงนี้ให้ระมัดระวัง ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับ
อ๋อค่ะ
คิดว่าน่าจะค่อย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 เริ่มจากน้อยไปหามากจะดีกว่าครับ
อย่าลงตูมเดียว
คืออย่าลงตูมเดียวอย่างอาจารย์ติ๊กคิดครับ
อืม อืม
ใช่
ค่อยๆทำค่อยๆแตกแผนไป
ค่อยๆทำแล้วก็
ของพี่ทำอาชีพอะไรอ่ะ ฮัลโหล
ค่ะค่ะ
ของพี่
ในในในตัวของ
ครับ
ของของของดาหวันนี่จะมีเกณฑ์อะไรที่แบบอันตรายหรือเปล่าคะที่ไม่ดีมีไหมคะ
อ๋อไม่มีหรอก มีแต่เล็กๆน้อยๆ อันตรายที่เป็นใหญ่ๆไม่มี
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้โทษค่ะ
อ๋อ สี่สิบสามค่ะ
สี่สามใช่ไหมคะสี่สิบสาม
ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องคำพูด
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากกว่า
อืม
ค่ะสุขภาพอ๋อ
นะคะปีนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะ
อ๋อค่ะ
ระวังเรื่องของระบบน้ำนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเบาหวานความดันนะ
แล้วก็ขาแข้งด้วย
อ๋อค่ะ
ขาแข้งด้วย
อืม
และเพิ่มนิดหนึ่งคำพูดคำพูดในลักษณะการไปพูดกับอีกบุคคลหนึ่งไปถึงอีกบุคคลหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้ต้องระมัดระวังความเข้าใจผิดที่จะกลับมาถึงตัวเราได้
ค่ะ
อืม
ครับตรงนี้
อ๋อช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าเป็นคนพูดจาแรง
ใช่ครับใช่ ครับ
อ๋อใครคะ
คืออยากพูดอะไรก็จะพูดไปเลยตามใจ
พี่แหละ
ค่ะค่ะ
พี่แหละ
ตรงนี้เนี่
ค่ะ
เออ
ยต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดด้วย
นะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าช่วงนี้แบบว่ารายการเราขาดขาดหายหายไปบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าแบบว่าติดสถานการณ์บ้านเมืองเล็กน้อย
ค่ะ บ้านเมือง
อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็เดินทางมาไม่สะดวก
เดินทางมา
ก็เลยทำให้มาถ่ายรายการไม่ได้ ถ้าช่วงไหนขาดหายไปก็จะเห็นป้ายเราขึ้นนะครับว่าขออภัยที่ถ่ายทอดสดไม่ได้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะตรวจดวงกับอาจารย์
อืม
นอกเวลาก็สามารถโทรไปได้ที่ 1 9 0 0 2 2 2 4 6 4
สองสี่หกสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ใช่ใช่
อ่ามีสายรอ
อ่าแต่ตอนนี้สายเข้าแล้ว
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส
ชื่ออะไรครับ
ค่ะค่ะ
ชื่อสนิทค่ะ
คุณอะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
สนิทค่ะ
อ่าโทรมาจากที่ไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาเกิดวันที่ค่ะ
อยุธยา
วันที่สิบเจ็ดมกราค่ะ
พศ
พศหนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่งเกิดวันอะไรครับ
หนึ่งหนึ่ง
เกิดวันศุกร์จ้ะ
วันศุกร์นะครับ
วันศุกร์
เกิดปีวอกเอ้ยยังไม่วอกนะ
ยัง
หนึ่งศูนย์มะแมอยู่ อยากรู้เรื่องอะไรครับ
อยากรู้เรื่องดวงชะตาว่าจะมีโชคมีลาภไหมคะ
ครับมะแมศุกร์
มะแม่หนึ่งศูนย์
ไม่เขายังมกราอยู่
อืม
อืม ถามว่ามีโชคมีลาภไหม พอมีนะ
จ้ะ
มีเยอะเหรอ
ที่บ้านเลี้ยงกุมารปะเนี่ย
ก็มีจ้ะ
เออขอกับกุมารนั่นแหละ
อืม
กุมารนี่กุมารแบบ ที่จริงก็มีทั้งกุมาร
ครับ
มาแบบลอยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มีนกแมวด้วย
นั่นแหละ
จะให้ขอแบบไหนดีจ๊ะ
อืม
แล้วแต่องค์ไหนให้ก็เอาองค์นั้นแหละ
อืม บอกเขาสิ
แต่ว่าต้องติดสินบนเขานะ
ว่าจะให้ขนมให้อะไรเยลลี่
ไม่งั้นเขา เออไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาชอบหลอก
ทอฟฟี่หรือว่ารถถ้าเป็นผู้ชายก็
เออ
หารถคันเล็กๆให้
อืม
เราบอกว่ามีมีของให้
บนเลย KFC ก็ได้กระป๋องหนึ่ง
อ่า
จ้ะ
ขอให้ได้ยอดเท่าไหร่เท่าไหร่กี่พันกี่หมื่นว่าไป
อ่าได้แล้วถึงให้
ใช่
ไม่งั้นไม่ซื้อให้กิน
จ้ะ
อืม
เดี๋ยว
ใช่
แล้ว
ติด
ก็ให้
ไม่ทราบว่าจะมีอุบัติเหตุไหมคะ
สินบน
มีไหมอาจารย์มีเกณฑ์ไหม
อุบัติเหตุ
ไม่มีครับ แต่ว่าที่ที่ดูจากเกณฑ์ชะตาเนี่ย คือคุณมักจะผิดหวังในการรอคอยนะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย อยากให้พิจารณาให้ดีโดยเฉพาะอย่าเชื่อในคำพูดของคนโดยง่ายนะครับ เพราะว่าบางทีเรารอคอยอะไรบางอย่างโดยเหมือนหวังน้ำบ่อหน้า ตรงเนี้ยให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดทำอะไรได้ ที่เราสามารถทำได้ให้ทำเองไปก่อน
ทำเอง ทำเอง
คือคืออย่าอย่าไปมุ่งหวังว่าคนนั้นจะช่วยเราคนนี้จะช่วยเราหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อย่า ใช่
ตรงนี้เพราะเห็นว่าผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว
ปีนี้เลี่ยงงานศพนิดนึงนะจ๊ะมันจะมีโอกาสเจ็บป่วยนะคะ
ใช่ใช่เพราะตกสุขภาพไม่ค่อยดี
ไม่ดีนะ
จะเจ็บป่วยง่ายหน่อยนะ เพราะฉะนั้น
อ่าเลี่ยงงานศพ
งานศพถ้าเกิดจำเป็นต้องไปก็อย่าไปกินของในงานออกมากินข้างนอก
นะคะ
จ้ะ
นะครับ
แล้วไม่ทราบว่าดวงชะตานี่มันจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลไหมคะ
ขึ้นลงขึ้นศาลเหรอ
ขึ้นลงขึ้นศาล
อืมสองไม่มีหรอกเจรจาได้ เจรจาได้
เต็มที่ก็แค่รับเอกสารไม่ต้องตกใจเกี่ยวกันพวกหนี้สินนะ
อืม นะ
อ๋อ
อือฮึ
โอเคนะครับ
ค่ะแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีได้หน่อยอย่างลูกเนี่ยจะพึ่งพาได้ไหมเขาจะมี.